ก็ต้องกราบสวัสดีชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ KungthaiGamer นะครับ เนื่องจากห่างหายไปนานนะครับ ก็ไม่ใช่แล้วครับ เป็นไข้นะครับ ถ้าเสียงแหบๆครับ ก็มาต่อกันนะครับพระเอกเกมคิโนนินะครับ part ที่ 6 แล้วนะฮะ ก็ quest หลักวันนี้นะครับ เราจะ ไปตรงนี้นะครับ ไม่รู้ไปทำอะไรนะครับ ก็ออกจากเมืองลงล่างครับแล้วซ้ายยาวๆนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ
เหมือนมันจะ ถ้าจะไม่ผิดนะมันจะให้ไปตั้งแคมป์ปะ
นะครับ ก็ต้องขอตัดคลิปไปเลยนะครับ ก็ ขอตัดนะครับ โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ โอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ย
เลือดเลือด
ขึ้นไปด้านบนก็จะถึงแล้วนะครับอุ้ยเลือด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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยอย่าเพิ่งดิ
เลือดเลือด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
มันเป็นดี
นะครับ <coughs> ต้องขออภัยครับ เป็นไข้อยู่นะครับ ระหว่างนี้นะฮะ ก็อัดไปด้วยนะครับ อะไรวะ นะครับ ก็อ่านกันอีกนะครับ ก็อ่านกันไปนะครับ เพราะเวลายังน้อยอยู่นะครับ What happened นะครับ ใช่เปล่าไม่รู้
แฮปปี้ไม่ใช่
happy มันผิด Tis nothing โอ้ has guy we lost นะแพ้ๆเนี่ย ห้าม I don't think we lost นะครับ
ไม่รู้เรื่อง
<laughs> อ่านได้ไม่ถูกนะครับ ก็ขออภัยนะครับ นะฮะ มันได้ทำอะไร นะครับ นี่ เงย
อ่า
ใครรังแกเมียเรา ไม่ใช่ แต่ไม่นานไม่ใช่
อืมไม่เรื่อง
ทำผู้หญิงเหรอปึ๊บปึ๊บเนี่ย ลิซ่าน่ะเป็นไงลูกผู้ชายปะล่ะตะโกนอย่างเดียว ต้องมาตื่นไหนๆเนี่ย โอ้ฝันไป เอ๋ อะไรประมาณนะครับ นะฮะ โอ้ ไอ้ทำอะไรอ่ะ โอ้จบแล้วเหรอ
กลับไปที่เมืองก่อน
นะครับก็ต้องกลับไปที่เมืองนะครับ เดินไปเลย ก็ขอเดินไปเลยนะครับจะเป็น part แรกนะครับ ที่ไม่ตัด เนื่องจากเวลายังน้อยนะครับ ถ้าเวลาฟาดไป3 เอ้ย4 นาทีนะฮะ จะตัดเลยนะครับ ไม่ตัด ไม่ใช่ตัดอย่างนั้นนะครับ ก็ตัดไปถึงเมืองอะนะฮะ เนื่องจากพื้นที่เครื่องผมนะครับ มันก็น้อยนะครับ โปรแกรมอันนี้ก็กิน หน่วยความจำพอสมควรนะครับ ก็ต้องใช้เวลากันนิดนึง เฮ้ ผมก็จ้องจะฟาดเราอย่างเดียว นะฮะ เดินทางกันต่อครับเฮ้ย เฮ้ย เอาขึ้นขึ้นขึ้น เกิดอะไรขึ้น นะฮะ ใครอ่านออกก็อ่านกันไปนะครับ ใครแปลออกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ นะฮะ Skip ไปครับ ได้มา1,800นะครับ XP นะฮะ What's going on เฮ้ย ดิชา เหมือนกับงงนะฮะ อะไรเนี่ย Stop what you wait what are you
ดูอีก
doing นะฮะ
อีก
เฮ้ย what I can spark หรือเปล่า
อีก
ไม่รู้นะฮะเว้ย I can move my body นะฮะ begin
บิกินี่
stop หยุดนะครับ ดิก้า ไปแล้วไม่นะ
จะฝันหาย
no อ้าวมันตื่นแล้วนะเนี่ยขี้เกียจเดินเนี่ย What's one เอ้ย เดี๋ยว is nothing นะฮะ โอ้ โอ้ อ้าวเอาไงเดินไปกลับอีกเหรอเฮ้ยไม่เล่นนะ โอ้โหโอ้ quest หลักอยู่ตรงนี้แล้วให้ทำอะไร ให้ทำอะไรค่ายนี่เหรอ ให้ทำอะไร นะครับไปดูกันไปก่อนนะครับโอ้ยโอ้ย คิดจะกระเทือนไหมเนี่ยเลือดก็จะหมดโอ้ย ใช่ปะโอ้โหฆ่า15ตัว
โฮมองกระลองแทะ
นะครับก็ขอตัดไปตอนประมาณ ตัวที่14นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ
หืม
Are you all link อะไรไม่รู้ นะครับเมื่อกี้ <coughs> ขออภัยครับเมื่อกี้มันให้ฆ่าตัวเข็นเมือนใช่ป่ะครับ แต่ผมไปเจอตัวบอสมันครับฆ่าปั๊บจบเลยนะครับเป็นงี้เลย นะฮะก็น่าจะเป็น quest หลักของวันนี้นะครับ ก็ไปนะฮะก็5 ทีแล้ว
เออจบยัง
นะครับหมดแล้วนะครับกับ quest หลักวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาตัวกันไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและกดติดตามนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ